ทักทายครับ มื้อนี้วันหยุดนะครับ มีเมนูสิไป อ่า ไปส่งไดโนเสาร์อยู่ อยู่จุลศิษย์นะครับ <laughs> ไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ
สองตัว
เมื่อคืนนี่ไปเบิ่งอยู่ไปเบิ่งคำผุนนะครับ อยู่บ้าน บ้านอิหยังวะ บ้านโนนไซฟองนะครับ ก็เลยไปหับมาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับมื้อนี้ก็สิไปส่งอีกอยู่วังสามหมอ <coughs> สวัสดีผู้เข้าร่วมทุกคนนะครับ ไปรับรถมาเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ
ไม่ได้มาอีกเหรอ
แดงครึ่งๆอยู่ แต่เข้มสีมากนะครับ มันสีมันก็เลยบ่ตรงเป้าปานใด ครับ เขาเจ้าเข้มบ่ค่อยเป๊ะปานใดครับ คือว่าล่ะขึ้นชื่อว่า ถูกขูดถึงหยังแล้วมันก็ย่อมบ่ปกติอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไปเข้มมารอบนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้น
แม่ไม่มีส่วนตัวของเอกอันไปอยู่เด้ ส่วนส่วน
วันที่สามอะครับวิทยาวัสดุครับผมพอกันนะครับ
กลับมากินเราอีก เมื่อกี้ว่ามันนี่แม่ลงสิบโลได้เลย
เจอกัน วันที่หนึ่งที่พัทยาครับผม มาถ่ายรถรูปอยู่หลังหานนะครับย่างเข้ามาเลยบ่ยิง ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะครับ เป็นบ้านนอก บ้านนกเป็นบ้านนอกเด้อ พร พิษ
กำลังลดอยู่แม่กินยาอยู่
เทพวงศ์
ออกกำลังกาย
ไอ้นกแอดครับเนี่ยได้จ้าครับผมทักแชทมาเลยนะครับผู้ใดอยากให้แอดครับก็ทักแชทมาเลยเดี๋ยวถ้าแอดได้น้องก็สิแอดนะครับ
มันเป็น แม่อาหาร บาข้าง
สบายดีครับ คิดถึงไอ้โด่ง อืมคิดฮอดด้วยกัน ต้า กะล่อนกะล่อนรัก ขอบคุณครับ พี่น้องน่ารักมาก ขอบคุณครับ มื้อแลงนะครับสิไป ส่งไอ้เอกอยู่ อยู่คำผุนอยู่บ้านสามหมอครับ งานเบียร์ พ้อกันได้นะครับจักหน่อยก็ออกไปแล้วได้ยินข่าวว่าทางนั้นฝนตก รถยี่ห้อ Mazda สามนะครับ ตอนนี้อยู่กับหลายคนนะครับ เนี่ยหลังนี้มีรถสามคันนะครับ มีอีกคันหนึ่ง คันนี้ Mazda สองนะครับ คันนั้น เอช อาร์ วี นะครับผมทะเบียนประมูลอย่างดีนะครับ
เขาแจ้งว่าผักตัวคนเป็น
อันนี้ร้านนมนะครับร้านนม กำลังสิเจ๊งแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกข้ามหลายรอบแล้ว
จริงเลย
อันนี้ก็คือไดโนเสาร์นะครับ
จุลศิกปากโอเวอร์
อ่านซอยนั่นนี่ผู้ใดเนี่ยนี่ครับ
เลยเนี่ย น้ำอ้อยหวานน่ารักมากมายจ้า
อ่า
โออิชิอย่างนั้นสตรอเบอรี่ น่ารักมาก
อันความหมายคือสิอ่านสื่อประคบทุกคนเพราะว่านกอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนะครับ <laughs> สื่อผู้ใดเป็นภาษาอังกฤษก็คือนกสิข้ามไปเลยนกก็สิอ่านตั้งแต่คอมเมนต์นะครับ
อ่า
น่ารักมาก
กุณธิดา
โอ้ตาฮักขนาดวะนี่นี่
เฮชิเบอรี่
ครับ
อ๋อไปหมดยังไม่
รอแท้นก
สุวรรณภา
ครับ อันนี้คือเสียงปุกกี้ดอกนี่คือรอแท้เฮียคิดถึง คิดถึงมากๆครับ พี่กู้
อัญชิตา
นกเสือกล้ามลืมไว้ในรถพี่ไหม นั่นแหละเอามาส่งเดี๋ยวนี้เลยพี่กู้
อ่ะใจลูก
เอามาส่งตอนนี้เลยนะครับ
เห็นไหม
อืมไม่น่าเรียอะไร
ว่ามีเสือกล้ามใส่แล้ว อันนี้ยังไง
อะไร
น่ารักจังเลย
อืม
อัญชิตา
มา
อัญชิตานะครับ
ในสวนในป่าไปไหน
ขอบคุณนะครับขอบขอบคุณ
ถือบบูอ่านถือบบู
ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมนะครับ
จบปสี่นึงไหม
ครูโน้ต ตี้สายลับสวัสดีครับไอ้นกสวัสดีครับ สื่อขั้นใหญ่กว่ามันหน่อยสื่อขั้นใหญ่กว่านี้มันหน่อยโพดโอ้แต่ขนาดปานนี้ก็ไม่ผู้ใดสอนน้ำนะ เออฝนตกว่าซั่นแม่
ทำแบบเบิ่ง
ปั่นจักรยานตีกัน
อ่า
ฝนตกญี่ปุ่นฝนตก
เรียนกันไปเมืองหน้า เหยียบกันเลยจูดเถอะ
คือสิแซ่บเนาะบักทุเรียนทางนั้นเนาะ
จูดเราไพ่ไหมบ่เหมือน
อยู่กับแม่นะครับ
เอาอ่างแล้วนะ
เป็นสิ่งสิ่งอย่างสีทั้งสี
โอ้หนาขึ้นเหลืองเหลืองเหลือง
โซดาอยู่ไส โซดาอยู่ไส
เก๋
บ่แม่นผัก
เอาอ่างแล้วนะ
อิหยัง บ่แม่นผักขาด
นี่ นี่ก็มีเหมือนกัน
บ่แม่นผักขาติแต่
นี่มีทุเรียนด้วยกินทุเรียน
ไอ้
เพิ่นเพิ่นบ่ให้กินน้ำดอกเพิ่นยานอ้วน
ไอ้เอก บ่แม่นผักขาตินี่แปลว่าหยัง
ไปไหนรถมัน
มันเป็นผักขาติคือหยังบ่
คือหยังครับ
ผัก ขาอ้าว
บ่แม่นผักขาเด้ครับผัก
ผักขาบอกทุเรียนนะครับ
ผักติ้ว
มึงเห็นตัวเล่นภูเขาน้ำไหม
เออเจ็บ <laughs>
เนี่ย
โอ้ยบ่กินดอก
อ้าวสวัสดีครับ
เสนีย
แต่เหลือตนได้อีก
อีหลีเด้อแม่ถ้ากินก็จักจังไดบุ
โอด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 เดี๋ยวสิพูดว่า
พ่อกรุงเทพเด้อผู้ใดก็ได้
<coughs> ตะเพียงเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ต้นนะครับ
จิรนันท์
พี่ต้น
เอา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 ผู้ใดก็เป็นคุณคุณน่ะ
เป็นนี่บ่
สิริจิตวิทยาน่ะผู้ใดน่ะ
แฟนคลับไอ้บอยสิริชัยเป็น
เนาะ นกและเอกจากเอ้ยโบฮู้ละล่ะมาขึ้นฮอดวันที่ยี่สิบเก้าเจอกันนะยาย
พี่บอย เรามันทุกคน
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
อยากได้ อยากได้รถหรืออยากได้คน
<laughs> อยากได้อยากได้ระวังสิ อ้ายนก
อ่าอ่านว่าบนทุกคนก็อย่าเครียดนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันกับ หลายคนอยู่นะครับ
ดีโด
มาหาหลดหน้าวะ
วุ้ยแล้วใส่
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนที่ที่นกบ่ได้อ่านนะครับ
แอกแด้
เอาหน้าจอก็เตี๋ย
มันบ่ได้แตกครับ สวัสดีบ่าวติงรี่หนุ่มภูไทยนะครับน้องไส้หลาล้ำทางไหนน้อมื้อนี้ ได้ติปหลายๆเด้อ
พักอีตู
อืม
พักอีตูขึ้นอย่างละสราวุธ
เอาร้านบ่เปิดจะผู้ใดไปผมยังไป
เอาอีตู จากเด้อเนี่ย
ช่างประจำก็บ่อยู่
เจ๊
ตาฮักแท้ มีแต่ผู้ตาฮักเนาะ พ้อกันเด้อไอ้นกอยู่อุบลมื้ออื่นครับผมพ้อกันนะครับ น่ารักจัง ขอบคุณนะครับ อันสนะจุลศิษย์ อันนี้คือสิริวิมลนะครับสิริวิมลผู้ใดเอา
อ้ายไดโนเสาร์ เดี๋ยว สิน้ำขาหวัดชัยภูมิ <laughs> ฟ้า
แสดงว่าหูจัก
สาวฟ้าหยาด สาวปวงแห่งชัยภูมิ
อันนี้น้องแฟร์ ไอ้นกคือรอแท้ขนาดบ่แต่งหน้าก็ยังรอคนยังมารอคักรอแน่แท้
เออแต่บ่กินน้ำกับเหม็นอยู่
ขอบคุณครับ
มากินจะดังร้อนบักทุเรียน
แม็กต้นกล้า พี่นกบ่มีงานบ่ครับบ่มีครับมีมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสี่อยู่อุบลนะครับ
ว่างว่างว่างเดือนหนึ่ง
ซอยซอยผักกะเดากินกับลาบ ปลาอิหยัง
ลาปากปากขั้นได้จูบปากบ้าวนกคือสิดีขนาดโอ้ยเนาะ
โอ้ย
ภาคแตกแล้ว
มาสวยบ่คองเถอะ
ป้าไปเบิ่งฝน
จูบได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ถือเด้
เขียวว่าหรือเปลี่ยนจูบรถ
เกี่ยวเลียงเด้
ป้าไปเบิ่งฝนปะ
เบิ่งเถอะ
จอนนี่เฟส
จำมอง
ไปเบิ่งฝนที่ว่าสามบ่
น้องน่ารักขอบคุณนะครับ
เนี่ยข้ามพุนกทม บ่ไประเบียบ
อ๋ออันนี้
ไปข้ามพุนกทมไปเลย
เฮ้ยอันนั้นก็แล้วแต่เด้อ
ยี่สิบเก้าอยู่อยู่แถวลาดซ่านจะลาดซ่านใส่เนาะ
วันที่แปดนักเรียนที่นครพนมนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าผู้ใดอยู่ แถว ร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ใดเดี๋ยวจะถอยหรือถอยถอยอะไรแอบกลับมา
<laughs> บอกไว้ด้วย
ผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดกลับมาเบิ่งนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้านี่นกมีอีเวนต์ อ่ากับ กลุ่มพีพีดารานะครับมีพี่บิ๊กเอ็มแล้วก็พี่ต๊อดแล้วก็พี่พี่อย่างผู้นึงเนี่ยแหละครับเป็น
พี่เอกพร้อม
เป็นนักร้อง <laughs> ครับก็สิไปร้องเพลงนะครับไปร้องเพลงเขาประกวดอ่ามิสแกรนด์นี่ยังย่างๆนี่แหละครับอยู่ร้อยเอ็ด เดี๋ยวนกสีโพสต์ในเมืองอีกรอบหนึ่งนะครับไปเป็นกำลังใจได้
วันที่หนึ่งพอกันพัทยาเด้อ
พี่นกน่ารักขอบคุณครับป้าป้าป้าห้องคือรถเถอะ
นี่เดียว อ่ะ พระต่ำมาสีข้ามไปลงผม
คำเหรอไปส่ง
เอาพระเอกแจ้งหน้าบ้านแล้วเฝ้า
จุจุลศิษย์สิปิดก้อนไหมเขาปิดหาโมงหกโมงกว่า
ไปข้ามร้านแรมบูไปเลยเด้อ
ทั้งบ่งามทั้งซ่า
ตัวโกงแจ้งหน้าบ้านแล้ว
มืดแจ้งมาวะ
แจ้ง
นั่งโกงนั่งโกง
มึงพ่นบ่ มึงพ่นตีสองไหม
แจ้งปวด
มันอาจจะแจ้ง
ว่ายเมื่อเขียนก็สวยละล่ะ
น้ำบักนาว แซ่บแซ่บ
ทั้งบ่งามทั้งซ่า
อยู่จากปาก
โอ้ย เลือกกินอะไรมันได้สื่อเถอะ ยังนะ
แซ่บไปแล้ว
พอกันจากแฟนคลับน้องก่อนเลยวิรชักน้ำ
ละ
อืม
รอจ้า น่ารัก
หัวตะฟืน
น่ารักนะคนเนี้ยเนี่ย
เท่าไหน
คนเนี้ยคนที่ดูอยู่เนี่ย
คนไม่ใส่หมวกเลยวะ
ไม่ใช่คนที่ดูเราอยู่เนี่ย
โอ้
เอกสิได้ลดลงอีกหลายอยู่
แม่นไหมอะ
นะ
โลอยู่ละสองโล
พี่เอก เขาเขาเรียกอะไรนะแฟตเหรอ
แฟต
แฟต
เป็นยัง
อ้วน
แขน
แป๊บพอ
แขนกันยัง
เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งคำผุนนะครับมื้อนี้ไปเป็นกำลังใจคำผุนอีกมื้อนึงนะครับ อยู่ว่างสามหมองานเบียร์ช้างนะครับ
เขาต่ำอีไอหน่อยก็นกหมดเลย
ได้ยินข่าวว่าฝนตก
แม่นอยู่แต่
หน่อยจอยกันนะ
มื้อนี้สิเอา น้องไส้ไปนำ
อายุหลายมากแม่
ผู้ใดอยากขี่นำแน่ครับ ผู้ใดอยากขี่คันนี้นำ รับสมัครผู้หนึ่ง โปรสูบกันนะผู้ใดชนะก็ได้นางนำ เอานมสดก็ได้ครับ เอาน้ำอะไรก็เปรี้ยวๆแหละ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อเบิร์ดกิลิต <laughs> โอ้เยอะมากครับขอบคุณหลายๆนะครับทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ดีใจนะครับ ครับผม นกอ่อนในเบื้องไม้นะครับเดี๋ยวสำเนียงไว้สักก่อนสิครับรถให้พี่เอกนั่ง อย่าลืมนะครับพอกันที่บ้างสามหมอนะครับผม
ป้าป้าเดินห้าง
บ๊ายบาย
ผมว่าไงมันกับ ทำมันกับ ป้าป้าป้าบ้างสามหมอยี่สิบเก้าถึงวันที่สองพฤษภาเด้อ กรุงเทพ
ก็ต้องไปนะครับ ไประเบียบนะครับ <laughs> ข้ามผุนเบิ่งดูแล้วไปเบิ่งระเบียบน้ำแน่ ไปหาเขาน้ำแน่จากของ ไปเบิ่งตาเอกเลย ว่าเรียนนะครับ
เปิดที่ไหนเนี่ย
ไปเป็นกำลังใจให้บอลลัมทุกๆคณะครับที่เป็นหมอลำของภาคอีสานที่สนับสนุนหมด เพราะว่าสิเป็นผู้ใดมาค้ำผุนก็เป็นกำลังใจค้ำผุนผู้ใดมาระเบียบก็เป็นกำลังใจระเบียบเพราะว่าสิเป็นรัตนศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์ อ่านุพานวิเศษศิลป์แก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับไปติดตามได้ทุกคณะนะครับผม บ๊ายบายเดี๋ยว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 ไทยเบิกไม้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ